สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อย นะครับสำหรับวันนี้นะครับรถเพิ่งลงไปนะฮะก็ มีพระอาจารย์นะครับมาจับจองรถคันนี้เรียบร้อยนะครับมาดูรถแล้วลองขับแล้วนะครับแล้วก็ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวแถมให้ท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับแล้วก็ เปลี่ยนใบ ปัดน้ำฝนใหม่ให้นะครับ แล้วก็แถมนะฮะให้พระท่านไปอีกหนึ่งอย่างก็คือโลบานั่นเองนะฮะก็ไว้ใช้ในวัดนะครับผมนะฮะเอาไว้ใช้ในวัดนะครับเพื่อ นะครับให้ญาติโยมได้ใช้งานนะครับเผื่อได้ขนนู่นขนนี่นะครับนะฮะ ของเหลวเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามนะฮะไปส่งท่านอยู่ที่สารคามนะครับ คันนี้นะครับผมมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับกำลังไปส่งพระอาจารย์นะครับ ถึงหมู่บ้านแล้วก็เลยจอดถามทางนะครับผม นะฮะ นะครับน่าจะไม่กี่กิโลน่าจะถึงวัดนะครับผม นะครับเดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะครับ สนใจหารถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ นะติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับ นะฮะรถราคาของเราก็มีตั้งแต่หลักหมื่นนะครับไปจนถึง 2-3 หมื่น 2-3 แสน 4 แสนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่มีรถใหม่มากเพราะเราเป็นเต็นท์เล็กๆเองนะครับ นะฮะ โอเคนะครับน่าจะถึงแล้วนะครับผมนะครับ กำลังเลี้ยวเข้านะครับ ของเหลวเราเปลี่ยนให้พระอาจารย์หมดแล้วนะครับแล้วก็ใบปัดน้ำฝนนะครับ เปลี่ยนให้พร้อม คันนี้นะครับแล้วก็แถมโลบาให้ด้วยนะครับพอดีมีอยู่พอดี พระอาจารย์เผื่อท่านได้ใช้นะครับแกบอกว่า เผื่อมีญาติโยมได้ใช้งานนะครับ โอเคนะครับเห็นแล้วนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะขายรถนะครับมาสอบถามกันได้นะครับแต่ต้องมีรายละเอียดนะครับในเรื่องรถต่างๆว่ารถกี่มือนะครับวิ่งไม่เท่าไหร่เครื่องเคยแกะไหม มีชนหนักมีคว่ำไหมนะครับหรือว่ารถปีอะไรสีอะไรต่างๆนะครับ เรามีรูปภายนอกภายในด้านซ้ายด้านขวาหน้าหลังช่วงล่างนะครับห้องเครื่องนะครับผมประมาณนี้นะครับ นะครับถึงจะสามารถตีราคาได้ แต่ก็คร่าวๆนะครับ ไม่สามารถตีราคาได้โดย 100% ได้ ทางนี้ทางนั้นต้องดูที่ตัวรถเหมือนเดิมนะครับ ว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง หรือว่าเครื่องเกียร์ดีไหมนะครับ โอเคครับ น่าจะถึงแล้วนะครับ ก็ถึง พระอาจารย์แล้วนะครับ ถึงวัดแล้วนะครับ ก็ พร้อมส่งมอบพระอาจารย์กำลังเขียนสัญญารับผิดชอบการโอนให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ การโอนย้ายนะครับ อันไหนที่ผิดกฎหมายของเราจะไม่มีนะครับผมนะครับรับผิดชอบการโอนย้ายให้ โอนย้ายไม่ได้ยินดีคืนเงินให้นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ทางรถบ้านมือสองขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า ทาง Facebook ก็ได้นะครับ ทางเพจ Facebook ก็รถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ บางทีผมก็วิ่งซื้อรถขายรถอยู่ อาจจะไม่มีเวลา ถ้าดีที่สุดก็คือทักไลน์มาหรือว่าโทรมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ